สัสดส่วนของทานศีลภาวนาพิขุทั้งหลายบุญกิริยาวัตถุสามประการนี้สประการอย่างไรเล่าคือบุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยทานบุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยศีลบุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยภาวนาพิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุ ที่สำเร็จด้วยทานนิดหน่อยทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลนิดหน่อยไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์พิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานพอประมาณทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลพอประมาณ ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ภิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่งทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่งไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกาภิกุทั้งหลายมหาราชทั้งสี่นั้นเพราะทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรกทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกาโดยฐานะสิบประการคืออายุทิพวันณะทิพสุขทิพ ยศทิพธิปไตยทิพ์รูปทิพเสียงทิพกลิ่นทิพรสทิพโผฏฐะพะทิพภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่งทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่งไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดาวดึงพิกุทั้งหลายเท้าสักกะจอมเทพในดาวดึงนั้นกระทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรกทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่าดาวดึงโดยฐานะสิบประการคืออายุทิพย์วันณทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์รูปทิพเสียงทิพกลิ่นทิพรสทิพย์โพธพพะทิพย์พิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่งทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่งไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไป เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่ายามาพิกุทั้งหลายเท้าสยามเทพบุตรในยามานั้นทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรกทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่ายามาโดยฐานสิบประการคืออายุทิพย์วันณะทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์อธิปไตยทิพย์ รูปทิปเสียงทิปกลิ่นทิปรสทิปโพัพพะทิปภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่งทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่งไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าดุสิต พิกุทั้งหลายเท้าสันดุสิตเท,ทพบุตรในดุสิตนั้นทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรกทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกยอมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่าดุสิตโดยฐานะสิบป,ประการคืออายุทิพย์วันณะทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์อธิปไตยทิพย์รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์ โพธทพะทิปภิขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่งทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่งไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่านิมมานรดีภิขุทั้งหลายเท้าสุนิม,มิตะเทพบุตร ในนิมมานรดีนั้นทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรกทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกยอมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่านิมมานรดีโดยฐานะสิประการคืออายุทิพสุขทิพยศทิพอธิปไตยทิพรูปทิพเสียงทิพกลิ่นทิพรสทิพโพฏฐะพะทิพ พิกุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานมีประมาณยิ่งทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่งไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาเหล่าปรนิม,มิตตะวะสวตีภิกุทั้งหลายเท้าปรนิม,มิตตะวะสวรตีเทพบุตร ในปรนิมมิตะวัสวตีนั้นทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรกทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาเหล่าปรนิมมิตะวัสวตีโดยฐานะสิบประการคืออายุทิพวันณะทิพสุขทิพยศทิพอธิปไตยทิพรูปทิพเสียงทิพกลิ่นทิพรสทิพ โพธภะทิพย์พิกุททั้งหลายนี้แลบุญกิริยาวัตถุสมประการ